สังคมก้มหน้าเหรอครับ รู้จักอยู่แล้ว
อ๋อรู้จักครับผม
รู้จักค่ะ
อ๋อรู้จักค่ะ
รู้จักค่ะ
ก็รู้จักครับ
คิดยังไงกับปัญหาสังคมก้มหน้าเหรอครับ จริงๆจะบอกว่ามันไม่ดีหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่
ไม่อยากให้ตัดสินว่ามันเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีซะทีเดียวคือมันหลาย ๆ อย่างมันก็มีสองด้านเสมอครับ
สำหรับทรายนะคะทรายคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ ไม่ดีอะค่ะ เหมือนแบบว่าเราติดโทรศัพท์มากเกินไปจนไม่สนใจสิ่งรอบข้างเลยอะค่ะ
คิดว่าปัญหานี้น่าจะแก้ยากในสมัยนี้นะคะ
คิดว่ามันน่าจะเป็นปัญหาเหมือนเรามองตอนนี้มันเหมือนเป็นปัญหาเล็กๆก็แค่คนเล่นโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าปล่อยให้เรื่องนี้มันเกิดเป็นความเคยชินขึ้นไปเรื่อยๆมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ๆตามมาก็ได้
สาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้แหละครับ จริงๆเราจะไปโทษเทคโนโลยีอย่างเดียวมันก็คงไม่ได้ เราก็ต้อง โทษที่การกระทำของพวกเราเองด้วย
ก็หลักๆแล้วก็คงเป็นการรับเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามามากเกินความจำเป็นอะไรเงี้ยครับคือ เราจะเห็นคนในปัจจุบันคือแบบว่าตั้งแต่เด็กๆรวมถึงผู้ใหญ่ด้วยก็ทุกคนก็ประสบปัญหานี้กันหมด
คิดว่าน่าจะเป็นความทันสมัยทางเทคโนโลยีค่ะที่ทำให้เราได้รับสื่อได้ง่ายขึ้น
เกิดจากพวก social network ทั้งหลายอะค่ะ แล้วก็พวกสมาร์ทโฟนที่ตอนนี้มีการ ออกมาขายกันเยอะมาก
อาจจะเกิดจากเพราะว่า ในชีวิตในความเป็นจริงอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่ามันน่าเบื่อมันไม่มีอะไรทำเราก็เลยต้องไปสนใจทางโลกออนไลน์แทนนะคะ
พอคนเราเนี่ยอยู่โดดเดี่ยวแล้วเนี่ยก็ต้องหาสิ่งอะไรบางอย่างอ่ะเพื่อให้เราคลายเหงาไปช่วงเวลาหนึ่ง
แนวทางการแก้ไขปัญหาเหรอครับ จริงๆมันก็ไม่มีอะไรเลย ก็แค่เรามาคุยกันแค่นั้นเอง พยายามวางมือถือของคุณแล้วก็สนทนากับเพื่อนของคุณให้มากกว่านี้
น่าจะแก้ปัญหาที่ตัวเราเองก่อนค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆก็คือควรแบ่งเวลาแล้วก็มีวินัยในการที่จะใช้โทรศัพท์มือถือค่ะแล้วก็มีมารยาทด้วยอย่างเช่นตอนเรียนก็ไม่เอาขึ้นมาแล้วก็ให้คำนึงถึงความปลอดภัยตัวเองเป็นหลักด้วย
คงเปิดกิจกรรมสักอย่างให้เพื่อนๆมานั่งคุยกันโดยที่ในกิจกรรมนั้นไม่ให้ทุกคนเอาโทรศัพท์เข้ามาอะไรพวกนี้ค่ะ
สำหรับทรายนะคะทรายก็จะลองหากิจกรรมทำไม่ว่าจะเป็นเล่นดนตรีหาวาดรูปฟังเพลงมันน่าจะดีกว่าการที่เราจะมาก้มหน้ากับมือถืออะค่ะ
คือ ให้เราหากิจกรรมผ่อนคลายให้มากขึ้นหากิจกรรมร่วมกับคนอื่นคือจะไปให้คนอื่นมาทำกับเราก็ไม่ใช่คือต้องเริ่มจากที่เราก่อน มันถึงจะเกิดเป็น เครือข่ายไปเรื่อยๆมันถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีครับ
จริงๆการแก้ไขปัญหาผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ตัวบุคคลในแต่ละคนมากกว่าคือ ถ้าเรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้หรือว่าต้องติดต่อสื่อสาร ก็ควรจะใช้มันอย่างถูกต้องแต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่มีความจำเป็นหรือว่าการคุยกันต่อหน้าหรือ ไม่ต้องสื่อสารทางเทคโนโลยีทั้งหมด ก็หันหน้าคุยกันจะดีกว่าครับผม
จริงๆทุกคนอยู่ใน generation ใหม่นี้ทุกคนอยู่ แล้วผมก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในเรื่องพวกนี้เหมือนกันแต่เราก็ต้องมีวิธีที่จะบริหารจัดการว่าเราเนี่ย จะอยู่ในแบบความพอดีตรงนี้หรือเปล่าหรือเราเนี่ย จะไปแบบไปก้มหน้าอย่างเดียว
ผมคิดว่าก็มีบางเวลานะครับ
หนูก็อยู่นะคะอยู่ในสังคมก้มหน้าช่วงยิ่งช่วงนี้ยิ่งติดโทรศัพท์ด้วย
ก็เล่นเป็นพักๆอะแต่ก็ไม่ถึงขั้นติดก้มหน้าตลอดเวลาค่ะ
ค่ะก็ถ้าเตือนสตินะคะอันนี้ก็คงต้องเตือนตัวเองด้วยเหมือนกันว่าให้คำนึงถึง ผลประโยชน์ที่มันสำคัญกว่าแค่ความเพลิดเพลินอย่างเช่นเวลาเรียนหรือว่าเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะตั้งใจคิดว่าควรจะเป็นเวลาที่เราศึกษาหาความรู้มากกว่าอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งเอาความสนใจไปให้กับสังคมบันเทิงหรือว่าเรื่องชิดแชทอะไรที่อยู่ในโทรศัพท์อะค่ะแบบว่าให้พักไว้ก่อน
สังคมก้มหน้ามันก็มีทางด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีไม่อยากให้ตัดสินว่ามันเป็นด้านไม่ดีซะทีเดียวแต่ว่า ผลที่มันออกมามันอาจจะมีโทษมากกว่ามีข้อดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนแบ่งเวลาให้ถูกแล้วก็อย่าใช้สื่อหรือว่าเทคโนโลยีในทางที่ผิด